วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสกุล แก้วพิกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขต สาม พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขต ผู้อำนวยการกลุ่ม และศึกษานิเทศ ลงพื้นที่ พบปะผู้บริหาร คณะครู โรงเรียนในศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาวังมัจฉา และศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาลำน้ำชี อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ตามนโยบายโครงการ ผอ.เขตพบเพื่อนครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อติดตามนโยบาย การพัฒนาคุณภาพ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ตลอดจนชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงาน และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ให้เกิดการพัฒนาในทุกๆด้าน ให้สถานศึกษาสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ได้อย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมกันนี้ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่สถานศึกษา ที่มีผลทดสอบการประเมินความสามารถผู้เรียน เอ็น ที และการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ ให้แก่ครูผู้สอน รวมทั้งได้มอบทุนการศึกษาให้นักเรียน ตามนโยบายกองทุนสานฝัน ปันรัก ศูนย์ละ ห้าพัน บาท เพื่อช่วยเหลือ แบ่งปันความสุข ให้นักเรียนในสังกัด โดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ คน สุดคนึง สิริงาม ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ ภาพข่าวและรายงาน